คำว่าตนโดยสมมตินั้นมีอยู่ เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย ชื่อนั่นชื่อนี่ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็แตกต่างกันไป นี่เรียกว่าตนโดยสมมติ ฉะนั้นที่พระองค์ตรัสว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน เป็นสมมติสัจจะนั่นเอง การทำอะไร หลายๆอย่าง ต้องพึ่งตัวเอง บางสิ่งบางอย่างอาจจะพึ่งคนอื่นได้ แต่ส่วนมากมันต้องพึ่งตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระองค์เป็นเพียงผู้ชี้ทาง การที่จะพัฒนาให้สิ้นกิเลส เข้าถึงพระนิพพาน เป็นพระอรหันต์ได้ต้องพึ่งตัวเอง พระพุทธเจ้าก็ ช่วยได้แค่บอกทางชี้ทาง ฉะนั้นคำว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน เป็นสมมุติสัจจะตนโดยสมมุติ มีอยู่ยกเลิกไม่ได้ ทีนี้มีพุทธภาษิตอีกว่า สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่มีตัวไม่มีตน พุทธภาษิตนี้ เป็นปรมัตถสัจจะ นะก็คือความจริง ที่มีความหมายอันลึกซึ้ง สุญญตา ว่าง อนัตตา ก็คือไม่มีอัตตาตัวตน โดยเฉพาะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พระพุทธเจ้าชี้ให้เห็นว่าเป็นอนัตตา แต่ปุถุชนได้มองเห็นว่าเป็นอัตตา เป็นตัว แล้วเข้าไปยึดถือแล้วก็มีความทุกข์ แต่หลักความจริงของธรรมชาติ เป็นอนัตตา พระพุทธเจ้าจึงชี้ให้เห็นความจริง ว่าขันธ์ห้านั้นไม่มีตัว การมองเห็นความจริงของธรรมชาติ ว่าขันธ์ห้า ไร้ตัวตนเพื่ออะไร ก็เพื่อความไม่ทุกข์ในทางจิตใจนั่นเอง การที่จะสิ้นกิเลส เห็นแจ้งพระนิพพาน ถึงระดับอรหันต์ได้ ต้องมองให้เห็นว่า ขันธ์ห้า ไร้ตัวตน ฉะนั้นพุทธภาษิตทั้งสอง ไม่ได้ค้านกัน ไม่ได้ขัดกัน อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนโดยสมมุติ การดำเนินชีวิตทำหน้าที่อยู่ในสังคม ต้องมีตนโดยสมมุติ สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตนไม่มีตน อันนี้ก็คือความจริง ที่มีความหมายอันลึกซึ้งที่เรียกว่าปรมัตถสัจจะนั่นเอง